สวัสดีค่ะ แม่ครู Sangiam Jongjit นะคะ คลิปนี้ชวนชมภาพที่ไปเที่ยวเกาหลีนะคะ สมัยนั้นแม่ครูยังไม่มีกล้องถ่ายรูป หรือว่ากล้องโทรศัพท์ดีๆ นะคะ นี่ก็อาศัยจากกล้องของคนอื่น เสร็จแล้วก็เอามาให้ชม มีภาพไม่เยอะนะคะ ไปเที่ยวเกาหลีหน้าหนาวก็สนุกดี คือแม่ครูชอบไปเมืองที่มีหิมะ เพราะว่าบ้านเรามันไม่มีนะคะ นี่ฉลองวันเกิดให้พ่อด้วยนะคะ มีรูปไม่เยอะค่ะ แต่ที่ชอบมากก็คืออันนี้แหละ ลิงปูหน้าร้านเลย แล้วก็เข้าไปสั่งกินข้างในร้านนะคะ แม่ครูชอบกินปูค่ะ ไปเกาหลีก็กินปู ไปนอร์เวย์ก็กินปูค่ะ คนอื่นก็น่าจะชอบด้วยนะคะ ไปเกาหลีหน้าหนาวค่ะ มีความสุขดีค่ะ